สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เชอรี่ก็จะมาแนะนำรองเท้า4คู่ที่ควรติดตู้ไว้นะคะ ทุกคนซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่หยิบมารีวิวนะคะ เป็นรองเท้าที่สามารถใส่ได้ทุกลุคเลย แล้วที่สำคัญใส่แล้วไม่เบื่อด้วย เวลาเราจะไปข้างนอกหรือว่าเราไปไหน เราสามารถหยิบแล้วก็มาใส่ได้เลย โดยที่เราแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะว่าวันนี้จะใส่รองเท้าคู่ไหนดี เพราะว่ารองเท้าที่เชอรี่จะมาแนะนำเป็นรองเท้าที่สามารถใส่ได้ตลอดแบบหลายปีมากๆทุกคน แล้วก็เราไม่ต้องซื้อใหม่ด้วย โอเค ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะเชอรี่ก็ฝากให้ทุกคนกด1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วใครยังไม่ได้ติดตามที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามข้างล่างด้วย แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเชอรี่ค่ะ มาเริ่มจากคู่แรกดีกว่าเนาะรองเท้ามันอาจจะมีความเยินนิดนึง แล้วก็อาจจะมีความสกปรกนิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วยนะ คู่นี้ค่ะเป็นรองเท้าคู่นี้เดี๋ยวเชอรี่ให้ดู เดี๋ยวท้ายคลิปเชอรี่จะใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าใส่แล้วจะเป็นประมาณไหนมันเป็นรองเท้าแบบว่าส้นตึกแบบนี้นะคะ ทุกคนรองเท้าแบบนี้มันเป็นรองเท้าส้นตึกสูงประมาณ2เซนนะทุกคนเป็นรองเท้าสีขาวเนาะรองเท้าแบบนี้มันสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลย ยังไม่พอสามารถใส่ออกไปงานก็ได้รองเท้าแบบนี้มันจะออกแนวเก่าๆหน่อยนะทุกคนส่วนตัวเชอรี่ชอบอะไรที่มันเก่าๆอยู่แล้วเนาะเชอรี่ก็เลยเลือกรองเท้าที่มันเป็นส้นตึกประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันจะตกแต่งด้วยความที่แบบว่ามันเป็นย่นๆนะทุกคนมันดูมีอะไรอะแล้วเชอรี่ขอแนะนำเลยนะว่าเวลาเราเลือกรองเท้าควรเลือกรองเท้าอะไรที่แบบว่าใส่สบาย แล้วก็เราสามารถใส่ได้ตลอดไม่ปวดขานะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆจริงๆ ซึ่งรองเท้าคู่นี้มันสูงแค่2เซนเอง เวลาเชอรี่ใส่เชอรี่ก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะปวดขามากๆนะคะ แต่ว่าตอนเดินนานๆมันก็จะมีความเมื่อยล้าตรงแบบข้อเท้าอยู่นิดนึง ในความคิดของเชอรี่นะคะ ถ้าเกิดใส่รองเท้าแบบนี้แล้วเดินนานๆแบบหลายชั่วโมงอ่ะมันก็ไม่ได้สบายเท่ากับรองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าส้นสูงนะคะ รองเท้าส้นสูงประมาณนี้ จริงๆแล้วจะเลือกรองเท้าส้นสูงแบบไหนก็ได้ จะเป็นแบบว่าคัตชูก็ได้ แต่เชอรี่เลือกแบบนี้มาเพราะว่าเชอรี่มีความรู้สึกว่าเชอรี่ใส่อะไรแบบเนี้ยมันทำให้เชอรี่ดูสูง เพราะว่ามันเปิดเท้าค่ะทุกคน เวลาเราจะไปออกงานหรือว่าเราอยากใส่อะไรให้มันดูสูงนะคะเชอรี่ก็ขอแนะนำให้ทุกคนมีรองเท้าส้นสูงไว้เลยนะรองเท้าส้นสูงแบบนี้ เวลาเราใส่มันก็จะทำให้เราดูมั่นใจขึ้น แล้วก็ทำให้สูงมากด้วย และที่สำคัญนะคะ เวลาเลือกรองเท้าส้นสูงเชอรี่ก็ขอแนะนำให้เลือกรองเท้าส้นสูงประมาณ2เซนเนาะ เวลาเราใส่มันก็จะทำให้ดูสูงแล้วก็มั่นใจด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าบูทสีครีมแบบนี้ รองเท้าบูทก็แนะนำให้ติดตู้ไว้เลยนะคะ เราอยากจะแต่งตัวแบบว่าแฟชั่น หรือว่าเราจะไปต่างประเทศเราก็สามารถหยิบแล้วก็ใส่ได้เลย จริงๆ แล้วรองเท้าบูทมันก็มีหลายรูปหลายทรงหลายแบบนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ให้มันดูแฟชั่น เราก็สามารถใส่รองเท้าบูทที่มันเป็นหัวแหลมก็ได้เชอรี่ขอแนะนำรองเท้าบูทที่มีส้นสูงขึ้นมานิดนึงด้วยก็ได้นะ มันจะทำให้เราดูสูงขึ้นด้วย ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวแบบนี้นะคะ โอ้ยทุกคนไม่มีความสกปรกมากเลย ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ซักเลยค่ะทุกคนคู่นี้ชอบมากๆเลย มันเป็นรองเท้าที่แบบว่าใส่แล้วดูขายาวมากๆเลยทุกคน อันนี้ซื้อมาจากที่จตุจักรนะคะ จะบอกว่ารองเท้าผ้าใบสีขาวแบบนี้เชอรี่เชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนอ่ะต้องมีติดตู้อยู่แล้วแน่นอน เพราะรองเท้าผ้าใบแบบนี้มันสามารถใส่ได้ทุกลุคเลย แล้วก็รองเท้าผ้าใบมันจะออกแนวสปอร์ตหน่อยเนาะ สามารถสวมใส่แล้วก็ไปทำกิจกรรมได้หลายประเภทเลยนะ เช่นเดินวิ่งหรือการออกกำลังกายก็ได้หมดเลยอะทุกคน แล้วก็มันใส่สบายมากด้วย ดังนั้นรองเท้าผ้าใบอะควรมีติดตู้ไว้เลยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยทุกคน รองเท้าแบบเนี้ยควรมีติดอย่างน้อยต้อง1คู่ แล้ววิธีเลือกรองเท้าผ้าใบเชอรี่ขอแนะนำให้ทุกคนเลือกรองเท้าผ้าใบที่เป็นทรงยาวๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบ sneaker นะ เพราะว่า sneaker มันไม่สามารถใส่ได้ทุกลุคแต่ว่ารองเท้าที่เชอรี่หยิบมาให้ทุกคนดูเมื่อสักครู่นะคะ สามารถ mix and match ได้ทุกลุคเลยทุกคน แล้วก็มันจะทำให้ทุกคนขายาวด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเชอรี่ก็ได้แนะนำรองเท้า4คู่ควรมีไว้ติดตู้เลยนะคะ อีกอย่างที่เชอรี่อยากจะมาแชร์นะคะเชอรี่ก็ขอแนะนำให้ทุกคนเลือกรองเท้าที่เป็นสีดำสีครีม สีขาว มันสามารถใส่ได้ทุกลุคเลย เวลาจะเลือกซื้อนะคะ อะไรที่มันควรมีติดตู้เชอรี่ก็ขอแนะนำให้ซื้อดีๆแพงๆไปเลย ถูกก็มีแต่ขอให้มันดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆจริงๆ เวลาเราปวดขาแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่สบายตัว แล้วก็ถ้าเราจะไปเที่ยวอีก ก็หมดสนุกเลยนะทุกคน โอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่มีความเห็นอะไรยังไง ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้เลย หรือว่าอยากจะให้เชอรี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็มาคุยกันได้นะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up.